เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้ อุ้ย กูลูกุยหันกู เฮ้ยเหมือนอันนี้เหมือนครับ อุ้ย
นี่ไง นี่ไงเดินผ่านไปแล้ว โอ้ย ไม่แต่มันเหมือนคนจังวะ
เฮ้ย แป๊บนึงครับทุกคน
<laughs> นั้นต้องไม่มีอะไร
ไม่ได้เป็นกระจกด้วย
เอ้ยตะคริว
เหมือนคนยืนเลยว่ะ
เอาละครับพี่ก๊อตดากอนโกดไฟเตอร์ไทยแลนด์ครับพี่ก๊อตตั้งชื่อคลิปนี้ว่าบ้านบ่าวสาวครับเป็นคฤหาสน์ร้างในตำนานเขาเรียกที่นี่ว่าบ้านวิวาบ่าวสาวที่นี่มีประวัติมีคู่รักบ่าวสาวได้เตรียมคฤหาสน์หลังนี้เพื่อเป็นการเตรียมเรือนหอครับแต่ทั้งสองคนได้ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่และยังมีตำนานเล่ากันว่ามีห้องที่เก็บโลงศพอยู่ไว้ในคฤหาสน์หลังนี้ด้วยและแล้วคฤหาสน์หลังนี้ก็ต้องถูกปล่อยให้ทิ้งร้างและหลังจากที่ปล่อยให้ร้างนั้นมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นที่นี่เคยถูกจัดอันดับเป็นอันดับ1ใน5ของสถานที่หลอนติดอันดับในประเทศไทยด้วยครับพี่ก๊อตเคยมาที่นี่แล้วและนี่คือการกลับมาอีกครั้งของพี่ก๊อตครับผมไปดูความหลอนกันครับ
นะ ไปกันต่อครับผมนะ ที่นี่ผมพูดตลกมากไม่ได้นะผมเกมเลยนะครับเพราะสถานที่แห่งนี้นะครับผม ร่วม100 ล้านบาทนะครับ โอ้ยอลังการมาก อลังการมากครับทุกท่าน
ดูซิวันนี้พี่ก๊อตจะเจออะไรบ้าง
เปิดประตูให้หน่อยครับ
ครับ
ขออนุญาตวางของก่อนนะครับผม นะ ขออนุญาตวางของแป๊บนึงครับ เดี๋ยว เรามาสำรวจกันก่อน เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับว่า ประตูนั้นเปิดเข้าได้หรือเปล่านะครับผม สาธุอย่าล็อกประตูเลย นะเพราะเราจะสะเดาะโซ่ตรวน
อะไรแกห้อยอะไรไว้ข้างหลังวะ
They can't. They can't eat me.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่บ้านอยู่หรือเปล่าครับ หรือว่าแม่บ้านยังไม่เลิกงานครับทุกท่าน ก็ไม่รู้นะครับผม สัมภาระของเรา นะ ฮึบ
รอบนี้มาเต็มไม้เต็มมือไปหมดเลย
ล็อกด้วยเลย เรียบร้อย ล็อก ปิดประตู โอ้
คฤหาสน์ครับเนี่ย
อยากย้ายโคตรได้เลยครับทุกท่าน อินฟราเรดก่อนดีกว่า เฮ้ย ทุกคนครับ ถ้าหากฉันมีเวทมนต์เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยาย อะไรยังไง ไม้กวาดอะไรยังไงนะครับนะอาจจะเป็นความบังเอิญหรือเปล่าไม่รู้นะครับนะ ช่างก่อนดีกว่านะครับผมช่างมันก่อนนะครับ เฮ้ย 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 แป๊บหนึ่งครับทุกท่านเดี๋ยว มันนวลนวลครับมันนวลนวล มันนวลนวล อุ้ยเด้งออกเลย เดี๋ยวมันนวลนวลครับ มันนวลนวลมันแปลกๆครับทุกคน เอาเว้ยแป๊บหนึ่งครับอะไรกันหนอ
ผมคามแล้ว
สวัสดีครับ ข้างข่าวปะวะ อยากได้เยอะกว่าเดิมอีกครับทุกท่าน ฮัลโหล ภาพโคตรสวย เคยมีคนเจอแบบมายืนมั่งชะโงกมั่งอะไรต่อมีอะไรนะครับผมนะแต่ผมจะไม่พูดถึงเรื่องผีอะไรเยอะนะครับทุกคน นะ
ตรงบันได
เดี๋ยวถ้าเจอเงาดำตรงบันไดนี่เฮ้ย เดี๋ยวอะไรเมื่อกี้
คืออะไรอ่ะไหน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 
อาจจะแค่วูบวูบวาบนะครับทุกท่าน นะ ไปต่อก่อนไปต่อก่อนครับ เสียงอะไรวะเหมือนเสียงสวดเลยวะ ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยครับ อ่างก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับทุกท่าน ใครแอบในจากุซี่ปะวะ สวัสดีครับ พี่ชาย อะไรวะ โอ้ยบันไดโคตรเละเลยครับทุกคน คุณป้าครับ อุ้ย สวัสดีครับ
เอาล่ะ
แน่
เฮ้ย
ซูลูกุยฮันโต
ปิดประตู ตูลูกุยปุ๊บ โอ้โห
แป๊บหนึ่งครับทุกท่าน ซูลูกุยฮันตู
อือหือ
เมียว
ตรงไหนวะจุดเสียงโคมคามโคมคาม
ใหญ่กว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ เฮ้ยอะไรวะ
ไม่กลัว เฮ้ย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 
เฮ้ย
ตรงประตูนี่ประตู
เฮ้ย อะไรวะ สวัสดีครับ หรือจะมีตัวอะไร อยู่ใน built-in หรือเปล่าวะ ก็ไม่รู้สิครับ สวัสดีครับ
พี่ก๊อตไม่เจออะไรพี่ก๊อตเจอนะ เนี่ย พี่ก๊อตแกเจอของจริงนะทุกคนนะ
เฮ้ย เมียว เมียว
เนี่ยเสียงโพโทไกด์เหล่านี้
โอ้ย ประตูนี้ก็ล็อกตายเลยครับทุกคน ข้างบนลืมปิดหน้าต่างเปล่าวะ ขออนุญาตวางก่อนดีกว่านะครับนะ แป๊บนึงนะครับผม ใครอะ อินฟราเรด เดี๋ยวผมจะลองลงไปข้างล่างนะครับผม และฉายอินฟราเรดขึ้นมาข้างบนนะครับนะ ผมว่าภาพน่าจะสวยนะครับผมแป๊บนึงนะ สูลุกุยหันตู มา เฮ้ย เฮ้ย
ไหนวะ
เฮ้ย เมื่อกี้ขายอยู่ครับ เดี๋ยว วาร์ปไปอย่างเร็ว
ยังไง
สูลุกุยหันตู เมื่อกี้โคตรได้เลยครับทุกท่านไปแล้วครับ นะ เฮ้ยทุกคนครับต้องบอกก่อนนะว่าอันเนี้ยต้องใช้จินตนาการควบคู่ถึงจะหรรษานะครับผมนะแต่เมื่อกี้เหมือนคนยืนเลยว่ะ <laughs> เดี๋ยวขออีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ ขออีกทีครับวันนี้ข้าพเจ้าจะไม่ทำการล่วงเกินแด่ผู้ล่วงลับใดๆทั้งสิ้นการมาของข้าพเจ้านั้นเป็นการมาด้วยใจอันบริสุทธิ์ข้าพเจ้านำอาหารมาเพื่อ ทำการทำพิธีและข้าพเจ้าจะไม่พูดถึงผี ใดๆทั้งสิ้น เอาหาย หายไปแล้ว หายเลย หายเลยครับ เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ทุกๆคน เฮ้ยเหมือน อันนี้เหมือนครับ
ตรงนี้อ๋อเฮ้ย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 
สวัส ดีครับพี่สาว พึบ วิเหมือนว่า วิโคตรได้เลยครับเฟี้ยวว่ะ เฮ้ย สวัสดีครับตัวอะไรชนมาอะไรข้างบนปะวะ เฮ้ย
อื้อหือเสียงลากอะไร
ห้องพระปะวะ สวัสดีครับ เมียว อันนี้เท่าที่เราเห็นน่าจะเป็นห้องพระนะครับผม นะ น่าจะเป็นแท่นประทับเพื่อวางไม้กางเขนหรือไม่ก็พระเยซูนะครับ นะ ชัดเจนครับ
มับ อืม บรรยากาศในบ้านหลังนี้มัน
ห้องนี้โคตรเหม็นครับ
ยังแสนสยดสยองยิ่งนัก
หน้าต่างชั้นบนทุกบานล็อกหมดเลยนะครับผม เฮ้ย
อะไรวะ
ทุกคนครับ
อะไรวะ
อะไรขึ้นตรงนั้นวะแป๊บหนึ่งนะครับ ตะเกียงผม
อุ้ยโอ้ตะเกียงโอ้ยเมื่อกี้นึกว่าช็อตหน้า
สวัสดีครับ เฮ้ย เสียงเหมือนคนเดินครับสวัสดีครับ มีคนอยู่หรือเปล่าครับ หืม หืม คุณป้า วันนี้ผมพูดถึงผีไม่ดีนะครับทุกท่านเดี๋ยวเจ้าของบ้านจวกเอานะครับผม เฮ้ยเสียงอะไรวะ มีเรื่องเล่าเขาบอกว่านะครับผม เป็นห้องที่เอาไว้จัดวางศพนะครับของคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับผมในห้องนี้นะครับส่วน ในห้องนี้โอ้ย ห้องกันหนังผีเลยว่ะ ทุกคนครับห้องนี้โคตรได้ครับผม ห้องนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ
หืม หืม
เฮ้ย สังเกตไหมครับทุกท่านสถานที่แห่งนี้นะครับผมเป็นคฤหาสน์นะครับผมที่ใหญ่มากนะครับผมหลังใหญ่โตโออามากแต่ไม่มีอะไรเสียหายผุพังหรือแม้กระทั่งปากกาที่เขียนตามกำแพงนะครับผมหรือ
โหพี่หลอน พี่ก๊อตหลอนปะ
สีสเปรย์ที่เข้ามาพ่นนะครับหรือแม้กระทั่งปากระจกแตกหรือทำลายข้าวของนะครับที่นี่ผมบอกได้เลยว่าแทบจะเป็นที่เดียวในประเทศไทยเลยนะครับผมที่ผมไปมานะที่แบบว่าเป็นสถานที่หลอนด้วยร้างด้วยนะครับผมแล้วก็มีตำนานจริงด้วยนะครับแล้วก็โด่งดังสามารถ search ขึ้นได้เลยนะครับผมแล้วก็ติดอันดับแบบว่า top นะครับในประเทศนะครับผมแต่ที่นี่ไม่มีแม้กระทั่งรอยปากกา รอยสเปรย์ไม่มีให้เห็นเลยครับผมไม่มีแม้กระทั่งเศษแบบกระจกแตกหรือปาขวดหรืออะไรต่อมีอะไรไม่มีครับ
ไม่มีใครกล้า แกไม่กลัวเสียวสันหลังบ้างเหรอวะตอนแบบหันมาคุยอย่างเงี้ย อือหือ
เฮ้ย ดังภาพเลยครับ
นี่ไง นี่ไงเดินผ่านไปแล้ว อู้ อู้
ประตูปิดหมดเลยครับผมมีคอมเมนต์บอกอะไรนะเหมือนเงาผู้หญิงผอมกระโปรงสั้นในอินฟราเรดเลยแป๊บหนึ่งเฮ้ย
โอ้โห คน
ต้องบอกก่อนนะครับผมว่า
ในคอมเมนต์หนักกว่าเราอีก
แอสเซทผืนนี้นะครับยังมีเจ้าของอยู่นะครับผมและมูลค่าไม่ต่ำกว่า60 ล้านบาทนะครับคฤหาสน์แห่งนี้ผมบอกได้เลยว่าพร้อมอยู่เลยครับนะ
โอ้โห นอนไม่หลับหรอกอย่างเงี้ยอยู่ที่บ้านใครมา
เฮ้ยแป๊บนึงครับทุกท่าน
ใคร ขายให้ใครไปเจอเสียงอย่างเงี้ย ถ้าเสียงงี้มาทั้งคืนก็เอาเถอะปล่อยร้างเถอะ
อินฟราเรด
มันมีเสียงจากข้างบนเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรพี่ก๊อตเห็นเว้ยอะไรวะดำๆไม่น่าใช่ ไม่
เฮ้ย
มันเหมือนคนจังวะ
แป๊บนึงครับทุกคน
<laughs> ตรงนั้นต้องไม่มีอะไร
ไม่ได้เป็นกระจกด้วย
เอ้ยตะคิว
เหมือนคนยืนเลยว่ะ เฮ้ย ถ้าตรงเนี้ยไม่เถียงนะครับผมอันเนี้ยกระจกแต่ไกลๆเฮ้ยเฟี้ยวว่ะเดี๋ยวเทสอีกรอบดีไหมเอ่ย
เอา
วิโคตรฮาเลยครับ เหลี่ยมนี้เลยเมื่อกี้ไม่มีอะไร ผิดพลาดแน่นอนครับนะ
เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เหลี่ยมนี้เลยเหลี่ยมนี้เลย
ไม่มีอะไรครับ เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ย
ใช่ไหมอะ
เฮ้ยเหมือนคนยืนเลยว่ะ เดี๋ยว อันนี้ผมนั่งอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูเลยครับทุกคน นะ จะว่าเป็นเงาผมอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับผม ตอนนี้ผมนั่งอยู่นะครับ เห็นไหมถ้าผมนั่งเลย ขออนุญาตนะครับ นี่แหละครับทุกคน ห้องนี้นะครับผมที่เป็นปฐมบทตำนานนะครับผมเรียนหอลงคู่นะครับนะจริงเท็จยังไงผมไม่รู้นะครับผมก็ฟังเข้ามา
เรือนหอ
เพราะผมไม่ได้เห็นรูปนะครับผมก็ถือเป็นอะไรที่เป็นตำนานที่มาจากเรื่องจริงนะครับแล้วก็มีสถานที่แห่งนี้มีอยู่จริงนะครับผม เดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์มาก่อนนะครับผม เพื่อเป็นการนะครับผมเคารพแล้วก็ให้เกียรติต่อสถานที่นะครับ
ทำอะไรอีกแล้วพี่ชายกู
อาสโตมาสากัมยา ขอให้ดวงทุกดวงวิญญาณนะครับผมที่เกี่ยวข้องและผูกพันกับสถานที่แห่งนี้นะครับผมโปรดจงรับรู้นะครับถึงการมาเยือนของผมนะครับว่าผมมีเจตนาใดนะครับผม นะวันนี้ผมมีกุหลาบมาให้ถึงแม้วันนี้จะไม่ใช่วันวาเลนไทน์นะครับทุกท่านนะครับผมกล่องที่หนึ่งนะครับผมกล่องที่สอง นี่ครับ
ลงศพเหรอ
กล่องที่สาม
ไม่ใช่
ของผมก่อนอื่นเลยครับวันนี้ยังไม่ได้กินอะไรเลยครับผม
แกไม่กลัวคุณป๊อกกี้พี่ก๊อต
หน่อยก่อน ได้เลยครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สุดยอดครับพี่ก๊อตนี่คือคลิปเก่าของแกครับนี่ครับพี่ก๊อตดากอนสุดยอดทำให้หลายคนเลิกกลัวผีและหนึ่งในนั้นผมด้วยขอบคุณพี่ก๊อตดากอนด้วยครับผมขอบคุณครับผม จบแล้วครับทุกคนขอบพระคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่หรือจะเป็นผู้ติดตามเก่านะครับขอบพระคุณมากๆเลยจริงๆอย่าลืมนะฝากกดติดตามฝากกดไลค์และคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับผมจะได้เอาคอมเมนต์มาปรับปรุงส่วนไลฟ์สดของผมนะครับเป็นวันจันทร์อังคารพฤหัส 20:00 นนะครับทุกคนถ้าใครชอบแบบไลฟ์สดนะครับเข้ามาให้กำลังใจผมได้นะครับตอน 20:00 นนะแล้วเจอกันไลฟ์สดหรือคลิปย้อนหลังขอตัวก่อนครับสวัสดีครับ